สวัสดีค่ะมาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบแล้ว วันนี้เราจะมากิน ไอศครีมหนองยาง รวมทุเรียนพอดีสะอึกไม่ได้กินน้ำเคมากินกัน ชึบ แกะไงอ่ะ เอือ ว้าวอุ้ยมีไหนสตรอเบอรี่อ่ะ ตรงข้างล่างใช่ไหม นี่สตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้เผือกเหรอเนี่ยสีม่วง สีม่วงคือเผือกและนี่คือทุเรียน อยากชิมทุเรียนอ่ะ กลิ่นทุเรียนหึ่งเลย ไม่กินละ เผือกอร่อย แบ่งไข่กลางให้พ่อ เอาทุเรียนไหมลองกินไหม ลองชิม พ่อลองชิมทุเรียนดิ ลองชิม กินได้หรือเปล่าไม่รู้กินขึ้นจมูกเลย เอาเผือกไปเยอะหนูจะกินเผือกสตรอเบอรี่หนูก็จะกินเอา ดู เอาไปทั้งหมด3รสเลย ทุเรียนอร่อยก็บอกนะ สตรอเบอรี่อร่อย สตรอเบอรี่อร่อย แต่ชอบ เผือกชอบเผือกเผือกอร่อยเผือกอร่อย เผือกเหรอเนี่ยเหมือนมะพร้าว นี่ ฝานี่มีประโยชน์นะทำเป็นจานได้ทุกคนนี่ตัก ที่เราต้องการใส่ลงไปในฝา นี่ไงโอ้ย นี่ไง ฝามันแบนๆแค่นี้ก็กินได้ละจ้าอุ้ย มีสีขาวด้วยพ่อมีสีขาวด้วย มีสีขาวด้วยอยู่ใต้ทุเรียนอ่ะ ชอบเผือก สีขาวยังไม่ได้กินเลย เอือก โอ้โหกินไอติม3 นาทีเลย หลายก้อนไง มันต้องกิน หลายๆนาที จะตกแล้ว <coughs> เอาทุเรียนออกไปจะอยากชิมสีขาวอะทุกคน ทุเรียนไม่ยอมออกอ่ะ มาเป็นพวงองุ่นเคียวโฮ เลยจ้า ชิมอีกที กินหึ่งเลย ก็ลองชิมสีขาวดู เฮ้ย สีขาวมันเป็นรสรวมมิตร ที่ครูเอามาแจกที่โรงเรียนอ่ะเป็นรส รวมมิตร เนี่ยเป็นรวมมิตร แต่ชอบสีม่วงมากกว่า เพราะสีขาวติดทุเรียน หั่นลงไป มันจะมี รสชาติ ออก <coughs> มีแบบอะไรเล็กๆอ่ะกรุบกริบกรุบกริบเป็นรสรวมมิตร แล้วก็ รสเผือกอร่อย ที่สุด อยากเห็นหน้าไหม กินยังไง หั่น กินที่ สีขาว อยู่ข้างใต้อะ ใต้ทุเรียน เป็นรวมมิตร ขอชิม โอเคขอบคุณที่เปิดทางให้เราชิมสีขาว สีขาวกับสีม่วงอร่อย พาสเทลเลยทุกคน ทำให้มันเป็นภูเขานะทุกคน แบบ คลิปเอาประมาณนี้เนาะ ภูเขาก็ จัดการ ดีเทล 160 องศา 260 องศา 350 องศา โอ้ย อะไรนี่ นี่คือไอศครีมหนองยาง รูปภูเขา โอ้ยช้อนปักมือ นี่ รวมนี้ก็จะมี อะไรไม่รู้รวม สีเหลืองส้มเขียวแดงอะไรไม่เต็มเลย กลิ่นทุเรียนเต็มๆ ไม่มีกลิ่นของนี้เลยอ่ะ บางคำก็มีบางคำก็ไม่มีนี่กลิ่นทุเรียน ทุเรียนทุเรียน ทุเรียน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยแล้วคลิปนี้ด้วย บาย กินต่อ ไม่รอแล้วนะ เอาอีกไหม โอเค